สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับผมโค้ชจอห์นครับ จะมาแบ่งปัน นะครับ วันนี้ นะในเรื่องของการสร้างรายได้นะครับในธุรกิจที่ชื่อว่า Top Business Infinity นะหรือ TBI วันนี้นะครับเราจะพามาดูว่าเราสร้างรายได้เฉพาะวันนี้นะครับวันนี้วันเดียวนะเท่าไหร่ นะครับวิธีการนะครับวันนี้เราจะเข้าไปดูนะที่หน้ากระเป๋าของเรานะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ USDT เราจะมานับเฉพาะวันนี้ครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันที่22เนาะ เรานับเข้าไปนะเนี่ยมันจะมีเด้งเข้ามานะครับ 312.5 312.5 เห็นไหมเนี่ยมันจะมีนับตั้งแต่วันที่9เดือน22เวลา 17:55 น. 26 วินาที นะครับถ้าทุกคนเห็น นะทุกคนจะเห็นไหม นะครับทุกคนจะเห็นเนี่ย มันจะมีวันเวลาบอกมันจะมีวันเวลาบอก นะครับทีนี้มันเข้ามากี่ครั้ง1 2 3นะแล้วก็มี Uni Level เข้ามาด้วย 2.5 นะครับ เอาเฉพาะวันนี้วันเดียวนะ 312.5 นะครับ นะ 312.5 นี่เริ่มนับจากตรงนี้ เริ่มนับจากตรงนี้ นะครับ
แรง
1 2 3 4 5 6นะครับแสดงว่านะครับมีเข้ามา6ครั้งละ6ครั้ง ข้างบนอีก1เป็น7ครั้ง นะครับเป็น7ครั้งแล้วนะทีนี้เราไปที่เครื่องคิดเลขกัน นะครับเอา 312.5 คูณด้วย7ครับ เท่ากับ 2,187 บวกด้วยนะครับบวกที่ 2.5 เท่ากับทีนี้เราจะไปดูอีกกระเป๋าหนึ่ง นะครับกระเป๋าหนึ่งนะเป็น ของ ID ที่7เมื่อกี้ ID ที่5นะครับ ID ที่7เราจะมาดูกัน นะครับเราจะมาดูกันไล่ตั้งแต่ของวันที่22นะครับไล่ตั้งแต่ของไล่เฉพาะวันที่22วันนี้วันเดียวเราจะเห็นนะครับ เนี่ยวันที่22จะเริ่มต้นตั้งแต่ ตรงนี้ นะครับเห็นไหม เริ่มตั้งแต่ตรงนี้จะมี 12.5 นี่กี่ครั้ง2 3 4 5นะครับ5ครั้งนะโอเค5ครั้งก็เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ25 50 50 25 50 62.5โอเค นะ 62.5 นะครับไปตั้งเครื่องคิดเลขใหม่บวก 62.5 เท่ากับแล้วจะมีอีกนะครับนี้จะมีอีก แล้วก็จะมี25เนี่ยนะครับ25เป็นรายได้จาก Autorun Plus นะชั้นที่3 1 2อันนี้คือสีเขียวนี่คือออกนะคืออัพ Autorun Plus ขึ้นไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32นะ32 33 34 35 35โอเค35นะ ดังนั้นนะครับอันนี้เราจำไว้นะคือ 2,252.5 โอเค 2,252.5 เอา25 คูณด้วย 35 นะครับ เท่ากับบวกด้วย 2,275 เอาแค่นี้พอ เท่ากับวันนี้นะครับรับรายได้ไป 3,150 ดอลลาร์ คูณด้วย 32 บาทเท่ากับวันนี้ครับรับรายได้ไป 100,800 บาทครับนี่คือธุรกิจที่ต้องบอกว่า เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ครับกับธุรกิจ Top Business Infinity DeFi นะครับทำรายได้นะ3วันมานี้นะครับวันละแสน นะวันละแสน3วันติดแล้วครับธุรกิจดีๆแบบนี้อยากรู้ว่าทำไงนะครับทักกลับมาหาคนที่แชร์คลิปนี้ให้กับคุณครับสำหรับผมโค้ชจอห์นสวัสดีครับ